ทักทายสบายดียามแลงนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะคะวันนี้ได้ตำข้าวปุ้นมาสู่กินด้วยค่ะ ตำทะเลรวมนะคะ อยากอืดและเผื่อห่อนเฮือน มีหอยนำนะคะ หอยต้ม หอยขมต้ม ซิมก็ได้โอ้ยน้ำลายแตก อืม ผักกับบ่มีหยัง มะละกับชะอม หอยขม ไม่ได้กินนานแล้วเด้อค่ะ ซื้อมานะคะ ใส่มือเนาะจังแซ่บ ชะอมมีแต่ยอดใหญ่ๆ กรอบสนั่น เสียงย่ำ กินบ่สุภาพก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อ หอยอ้วนๆ อืม เสียงเพื่อนบ้านนะคะ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะ มาชวนกินตำทะเลรวมข้าวปุ้นเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ไปละค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ